กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพวกผม MidtionG นะวันนี้คุณอยู่เกม ROX ครับ Ragnarok X Next Generation ก็วันนี้อยู่ในกิจกรรมในการ OX นะครับตอบคำถามนะทายถูกว่าจะได้ EP ไหมทายผิดก็ แพ้ไปนะครับโอ้โหกิฟเว่น เหนือใต้ออกตกโอเคมันอยู่ตะวันตกเฉียงเหนือ ถ้าจำไม่ผิดนะ คิดว่าน่าจะไม่ผิดนะตะวันตกเฉียงเหนือใช่ไหมเหนือใต้ออกตกโอเคตกเฉียงเหนือ นะก็ประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะไปได้แค่ไหนนะครับนะ ผมไม่ได้ ยังไงอะ ไม่มีเฉลยอะไรหรอกครับนะก็ แมกโนเลียคือวิญญาณ ไข่ใช่แล้วมันวิญญาณไข่วิญญาณอันโกรธแค้นของ ปิโกปิโกเอกตอบถูกไปครับ ก็ใช้ความจำที่เจ็บมาเยอะเท่าที่จะเจ็บได้เว้นแต่ว่ามันจะมีบางข้อที่ลืมๆไปนะ ระหว่างนี้ก็รอเขาเฉลยคำตอบนะ เดี๋ยวถ้าไม่รู้ไงเดินตามชาวบ้านครับดีที่สุดนะ <laughs> มีราชาเคยพำนักอยู่ถูกไหมแพนยอน เมืองบนภูเขาโอเคถูกต้อง น่าจะมีมั้ง ไม่ น่าจะมีแหละนะถ้าตามรอของเขาอะนะแต่รู้สึกว่าแพนยอนเคยโดนบุกวะไม่เคยมั้ง จะมี story ที่จากใน RO ที่เป็นดันซาร่านะซาร่าแบบเล็กๆอะ story เรื่องราวอันนี้ก็ช่างเถอะ นะ Two-hand sword ทำ damage monster ขนาดใหญ่ถูกต้องไหมถูกต้องสินะ ดาบ two hand จะทำ monster ขนาดใหญ่มีขวานมั้ง two hand แล้วก็อะไรที่ใหญ่ๆนะไม่น่าจะมีมันอยู่สองอย่าง ลองดูกันผิดก็ช่างมัน ถูกแล้วออกไปทำไมกันนะออกไปทำไมกันไปเลย Moonlight Flower มีดวงตาสีเหลืองที่งดงามอย่ามันดวงตาสีเหลืองปะวะ แต่ตัวมันก็เหลืองนะเอ๊ะหรือไม่ใช่วะหรือเรา ตามเขาดีกว่าใช้หลักสูตรในการตามถ้าตายก็ตายหมู่กันเอาสิตายก็ตายหมู่อะแต่ดวงตามันสีส้มปะวะ อ๋อดวงตาสีแดงเฮ้ยมันไม่ใช่ Moonlight ไม่ใช่เหรอมันตัว mini boss เปล่าที่มีดวงตาสีแดง ปาร์ตี้โอเคต้องเข้าปาร์ตี้เท่านั้น มันไอลอง mini boss ที่มันตัวเทาๆอ่ะ หรือเปล่าวะ ดู guide Moonlight Flower ก่อน monster MVP ตอนนี้มี Moonlight ไหมไม่น่าจะมีนะ ดวงตาสีแดงจริงด้วยเว้ย <laughs> บกใหญ่สุดคือช้าง โอเค ช้างถูกต้อง ส่วนใหญ่ Moonlight Flower เคยเห็นแต่โปสเตอร์ในภาคเก่าๆ รู้สึกว่ามันก็ดวงตา ไม่สีแดงนี่หว่า ส่วนใหญ่จะเจอจิ้งจอกไอตัวสีเทาๆเป็นดวงตาสีแดงมากกว่านั้นเห็นชัด นะแต่เขามาแบบนี้ก็ช่างเขา Knight ตรงตามเงื่อนไขแล้วสามารถเช่าปิโกปิโก้ได้ใช่ไหม ก็น่าจะได้มั้ง ก็คือถ้าไม่อัพ skill ขี่ปิโกปิโก้มามันก็ขี่ไม่ได้แล้วในภาคเก่าภาคนี้มันคิดยังไงอ่ะ ไม่เคยเล่น Knight ซะด้วยสิ อิงจากภาคเก่าแล้วกันนะ ได้อยู่เว้ย ต่อไป Double Attack Deep เมื่อสวมใส่ Dagger ถูกไหมจะใช้ได้ โอเคใช้ได้ อันนี้เคยเล่นโจรมาอยู่ นะ เป็นเรื่องปกติเล่นโจรไป Rogue นะ ไม่ได้เล่นโจรไปแอด แทบไม่ต้องขยับเลย เรียบร้อยถั่วต้มนะครับ ต่อไป Poison ใช้กับอาชีพของ Archer ถูกไหม Poison ปกติเป็น skill ของแอดไม่ใช่เหรอ แต่ Archer ก็ใช้ Poison ได้คือลูกธนูพิษอ่ะ <laughs> มันนับด้วยเปล่าวะ เอาวะเอาวะได้อยู่เว้ย คือมันคือโอเคโอเคได้อยู่ คือมันไม่นับอินสามารถเพิ่ม Magic Attack กับ อันนี้ถูกต้องนะเป็นเรื่องปกติ นะ M Defense กับ M Attack First Aid เพิ่มไอ้นี่มันเพิ่ม SP อย่างเดียว มันไม่เพิ่ม SP มันเพิ่มแต่ HP อย่างเดียว นะ ตอนนี้กี่ข้อแล้วเฮ้ย12 ข้อเว้ย เร็วเว้ย ตั้งใจข้อสอบมันก็เร็วเว้ย รู้สึกว่าชุดข้อสอบนี้ค่อนข้างง่ายนะ มีถึงจะมีข้อหนึ่งที่ตามชาวบ้านเขาไปเถอะนะ แต่ก็อันนี้ก็แรนดอมอยู่ดีนะ บางทีตอบได้ข้อเดียวก็แรนดอมออกมาได้ดีอยู่นะ โอเคผ่านออก เรียบร้อย ก็ ยังไงดีอะคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับนะ มา ถ่ายให้ดูว่าการเล่น XO นั้น ใช้ความรู้แค่ไหนนะครับนะ ใช้ความรู้ค่อนข้างเยอะนะครับ บวกกับ ลอกข้อสอบนะ ก็ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กราบสวัสดีครับ